โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่มาใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าเท่สวยแล้วก็หล่อแล้วก็แปลกตามากๆเลย ใครที่เข้ามารับชมเข้ามาบ้านเราเนี่ย โอ้โห จะต้องตกใจมากๆเลย โอเค จะเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ จัดไปฮะ วันนี้เราขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกม Undawn ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตแน่นๆ พอให้บริการมามากกว่า 4 ปี มีทีมงานแอดมินดูแลและ support ตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการขายบัตร gift card ต่างๆ และบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย การันตีไม่มี refund แน่นอน 100% โปรโมชั่นเกม Undawn เด็ดๆ รอเพื่อนๆอยู่ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องร้านนี้เลย Elasticshop ติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเฟอร์นิเจอร์ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ก็ของไทยเนี่ยก็น่าจะรออีกสักพักหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะของไทยนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเข้านั่นแหละ ก็จะเป็น เฟอร์นิเจอร์อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของพวกที่มันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ของวันฮาโลวีนนะครับ ประมาณนั้นก็จะเป็น ไอตัวรูปปั้นนะครับ ไอตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวรูปปั้นตัวนี้ ก็สวยไงสวยนะ <coughs> พอใช้ได้นะครับ แล้วก็หม้อแม่นาคอันนี้นะครับ หม้อแม่นาคเนาะ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกโคมไฟนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นโต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะ น่าจะโต๊ะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนโคมไฟหรือเปล่า ใช่ป่ะ โคมไฟแบบตั้งอะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ เป็นเทียนอะนะครับ คล้ายๆแบบพวกเวลาเราแบบอยู่ในปราสาทเนี้ยนะครับเฟอร์นิเจอร์เหมือนอยู่ในปราสาทอะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นโล่นะครับ แล้วก็มีดาบ แล้วก็มีเกราะ แล้วก็เป็นเก้าอี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเดี๋ยวเรา มันมีอีกอันนึงนี่หว่านะครับ ลืมพูด อันนี้ราคาก็อยู่ที่ 980 เนาะ เซตนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นวอลเปเปอร์นะครับ วอลเปเปอร์ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ ในรูปแบบของ ลาวานะครับ ซึ่งใครที่ชอบแต่งบ้านแบบสไตล์แบบร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> แนะนำเลย <laughs> นะครับ วอลเปเปอร์ลาวาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันในโหมดสร้างบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะเป็นจังใสนะครับ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ มันเยอะมากเลย <laughs> เจอแล้วนะครับ มีหลายแบบมากเลยนะครับ มีหลายแบบนะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือตัวใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย ตัวใหญ่มากแล้วก็มีหลายแบบด้วยนะครับ ลองบางดูเนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นแบบแรกนะครับ เป็นตัวของหุ่นยนต์นักรบนะครับ แล้วก็ ตัวที่สอง แบบนี้นะครับ ตัวเนี่ยก็ใหญ่พอๆกันนะแต่ว่าท่าทางของเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้เท่มากเลย ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเอาแบบ ไว้ตั้งหน้าบ้านเนาะนะครับแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับยกมือ แล้วก็อุ้ยมีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวางให้หมดก่อนนะ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้สวยมากเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับสวย ตัวนี้ยังไงไม่รู้เนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยกมือนะครับยกมือ ตัวก็ใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าตัวเราอีกอะนะครับอันนี้สวยแล้วก็อันนี้สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หุ่นยนต์นักรบที่มาใหม่เนาะ แล้วก็จะมีโคมไฟนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปดูโคมไฟเดี๋ยวเรามาดูหม้อนี้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อแม่นาคนะครับหม้อแม่นาคเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหม้อแม่นาคนะครับ นี่ก็สวย มีวิญญาณพุ่งออกมาด้วยนะ <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นหม้อแม่นาคเนาะ แล้วก็จะเป็นไอ้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่ง ตกแต่งกำแพงเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นี่เลยนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีเหลือที่มันเป็นโคมไฟใช่ปะเดี๋ยวหาก่อนนะ โอเคเจอแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นี่เลยนะครับอันโคตรยาวเลยเดี๋ยวผมจะลอง วางดูนะครับ เนี่ย <laughs> คือโคตรยาวเลยอะนะครับผม คือถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเนี่ยนะครับคือต้องมี2ชั้นขึ้นอะนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าเราแบบชั้นต่ำๆชั้นเดียวเนี่ยคือไม่ได้เลยนะ เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นเพดานชั้นเดียวเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับผม นะครับ มันจะติดพื้นนะครับ คือเราต้องเป็นแบบเพดาน2ชั้นนะถึงจะวางได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็อันนึงนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นโคมนะครับแบบตั้งนะครับแบบตั้งแบบนี้ โอเคแล้วก็ ยังเหลือ <coughs> อีกที่มันเป็นโต๊ะใช่ปะ โอเคก็จะเป็น โต๊ะอันนี้นะครับ นี่ เป็นยังไง พอได้เปล่า นี่นะครับ โคมไฟแบบห้อย โหโคตรยาวเลย <laughs> ยาวมากนะครับก็คือจะต้องมีเพดานสูง2ชั้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันนี้อันไหนนี่นะครับแล้วก็เป็นโคมไฟแบบตั้งแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับแล้วก็โต๊ะที่เป็นแบบ ลายใยแมงมุมนะครับ จริงๆมันมีเก้าอี้อีกอันนึงนี่หว่า แล้วก็จะเป็นเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ตั้งคู่กันกับโต๊ะอันนี้ก็น่าจะดีนะ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น วอลเปเปอร์นะครับ วอลเปเปอร์นะครับโอ้โหวอลเปเปอร์ <laughs> เห็นแล้วสัมผัสได้แบบถึงความเร่าร้อนเลย <laughs> ใครที่ต้องการเพิ่มความร้อนภายในบ้านเนี่ยก็แนะนำวอลเปเปอร์นี้นะครับ นะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ อย่างกับบ้านอยู่ในขุมนรกยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นวอลเปเปอร์เพดานนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนจะมีหลายแบบด้วยนะแล้วก็ลองดูแบบนี้สิ แบบนี้สวยนะครับ แบบนี้จะมีเหมือน ลาวากำลังไหลด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็อีกแบบนึงครับ เหมือนมันจะเป็นภาพแบบต่อๆกันนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ โอเคอีกอันนึงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ โห วางทีเครื่องกระตุกเลยฮะ นี่เลยนะครับ สำหรับของแต่งนะครับที่จะมาใหม่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับวอลเปเปอร์ ที่เป็นลาวานะครับวอลเปเปอร์ แล้วก็ พวกของแต่ง ของ มาในรูปแบบของ วันฮาโลวีนนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยของแต่งแบบแนวปราสาทหน่อยนะครับ โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนาะก็เป็นของตกแต่งบ้านนะครับ โอเคครับหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามผมเข้ามาได้นะครับอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ถามได้วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ